รางวัลที่หนึ่งที่ออกเมื่อวานนี้นะครับย้ำอีกสักรอบหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกนะครับ
ไม่ใกล้เคียงกับที่ซื้อเลย
ไม่ใกล้เลยนะครับเลขหน้าสามตัวก็คือหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็สองสองศูนย์เลขท้ายสามตัวศูนย์เก้าสี่แล้วก็สามแปดแปดนะครับเลขท้ายสองตัวเก้าสี่นะครับ
ใครซื้อเก้าสี่ก็ได้สองเด้งเลยอ่ะ
เออใช่ป่ะ
อืม
นะอ่ะคุณผู้ชมครับก็เมื่อวานนี้นะครับคนที่ซื้อ สลากดิจิตอลผ่านแอปเป๋าตังนะครับก็มีคนถูกรางวัลนะครับ เป็นรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบสี่คนสองใบสองคนสี่ใบสองคนนะครับแล้วก็ที่ถูกมากที่สุดก็คือแปดใบหนึ่งคนนะครับ
อืม
รับไปสี่สิบแปดล้านใช่ไหมเนี่ยแปดใบ
โอ้อยากเป็นคนนั้นจัง
อ่านะก็ซื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวคงจะมีสักวันหนึ่งเป็นของเรานะครับส่วนคนที่ซื้อกับลอตเตอรี่พาสของคุณน็อตนะครับ งวดนี้ครับมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งเก้าเก้า
แล้วก็เหมือน
ศูนย์หก
งวดก่อนๆนะก็คือตอนที่คุณน็อตเนี่ยโทรไปหา
ข้างหลังผมนะ ถ้าผมกดปุ๊บมันจะโชว์เลยว่ารางวัลที่หนึ่งกี่ใบ
คนที่ถูกรางวัล บางทีเจ้าตัวยังไม่รู้เลยนะว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ่า สามใบครับชาวจังหวัด
ไปดูช่วงนี้กัน
อืม
อุดรธานีสองใบแล้วก็กรุงเทพมหานครหนึ่งใบ
หน่อยครับ
ขอโทษทีพี่พอดีผมขับรถแท็กซี่รับลูกค้าอยู่ครับพี่
อ๋อ
โอ้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ขับแท็กซี่อยู
อ่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งฟังผมนะ
่
พี่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งกับลอตเตอรี่พัดหนึ่งใบหกล้านบาทยินดีด้วยครับเรียนสายคุณบีทครับ
ครับ ลูกคู่นั่นแล้วลูก
ลูกอยู่ไหมจ๊ะ
ลูกอยู่ต่างประเทศจ้า
อ่าลูกน่าจะซื้อแล้วก็ใส่ชื่อแม่รางวัลที่หนึ่ง
ประเทศ ค่ะ
อ้าวไม่รู้ตัวเลยครับถูกรางวัลที่หนึ่งลุงขับแท็กซี่กำลังรับผู้โดยสารจะไปส่งที่หมายอยู่
ถ้าผมกดปุ๊บมันจะโชว์เลยว่ารางวัลที่หนึ่งกี่ใบ
คุณน็อตโทรเข้าไป คุณลุง ถูกรางวัลที่หนึ่งนะหกล้าน
อ่า
น่าจะส่งลูกค้าฟรีแล้วแหละ
ใบครับชาวจังหวัด
ส่งฟรีเลยนะ
<laughs> เที่ยวนั้นน่ะ
อุดรธานีสองใบแล้วก็กรุงเทพมหานครหนึ่งใบ
เออนะฮะ คือสมมติว่าเรียกไปแบบไม่ไกลเท่าไหร่ก็บอกว่าอ่ะก็คือฉลองฉลองให้เลยไม่ต้องคิดค่าโดยสารกันนะครับส่วนอีกสองใบนะครับเป็นของ คนอุดรครับคือลูกอยู่ต่างประเทศน่าจะเป็นคนซื้อแล้วใส่ชื่อแม่เพราะฉะนั้นคุณน็อตโทรไปหาเนี่ย ก็เลยไม่รู้กันครับคงไม่ได้บอกกล่าวกันก่อนเนาะ
ค่ะ คุณปิ๊ก
อืมยังไง
หรือเราจะเปลี่ยนไปลอตเตอรี่พาสดี
ก็น่าจะลองดูเนาะ
เออ ใช่เพราะว่าแต้มบุญจากเอ่อเป๋าตังเราหมดแล้วไง
หมดแล้วใช่ไหม
เออแต้มบุญหมด
ลองลองก็ได้อะแต่คือบางทีบางคนบอกว่าลอตเตอรี่พลัสบางทีมันอาจจะมี ค่าบริหารจัดการนิดหน่อยนะคือถ้ายอมได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าสมมติว่าบางคนอาจจะแบบอยากซื้อคู่ละแปดสิบเนี่ยก็คือก็ไปที่เป๋าตังแล้วกัน
เออเออ ก็คุ้มค่า
ก็แล้วแต่แล้วแต่เลยนะ
แล้วแต่แล้วแต่
อาจจะลองได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพูดถึงลองเลยดีกว่านะวันนี้เนาะ <laughs> คุณผู้ชมครับแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับที่ให้ลูกสาวตัวน้อยนะครับ ถือลอตเตอรี่ห้าใบ
ห้าใบเลยเหรอ
นี่ห้าใบ รับไปช่ำๆสามสิบล้านครับ ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่เจ้าตัวมาทำงานที่กรุงเทพ ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความยินดีกันเพียบเลยทีเดียวนะครับ อ่ะส่วนอีกคนหนึ่งครับเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับชื่อว่าพี่ศิรินทิพย์นะครับอยู่ที่บ้านวังยาวจังหวัดร้อยเอ็ดโชว์ภาพลอตเตอรี่สองใบนะครับที่ลูกค้าซื้อไปถูกรางวัลที่หนึ่ง
ของลูกค้านะ
ของลูกค้าแต่คือตัวแม่ค้าเองเนี่ยตอนที่เขามาขายเขาจะรู้ไงว่าเออไอ้งวดเนี้ยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าปรากฏว่ามีนะครับก็มีคนไปแสดงความยินดีเลยนะครับส่วนนะครับอีกรายหนึ่งนะครับญาติถึงกับกรี๊ดลั่น นะครับเพราะว่าตาตีนะครับที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่ ญาติญาติครับคุณอัชราโพสต์ Facebook บอกว่ากรี๊ดสนั่นลั่นทุ่งเลย ค่อยดีใจแทนเพิ่น ฮ้องจนเสียงหลงนะนี่แล้วก็บอกว่าด้วยบารมีแล้วก็พลังศรัทธาต่อพระอาจารย์ดำแห่งวัดชนขันนำสิ่งดีๆมาสู่ครอบครัวคำภูแก้วรวยรวยรวยนะครับยังไม่หมดคุณผู้ชมครับที่อำเภอด่านลันหอยจังหวัดสุโขทัยแม่ค้าไก่ย่างถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่เห็นไหม เพจสบายดีลานหอยครับเอามาแชร์ต่อบอกว่าเศรษฐีคนใหม่นี่อยู่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านด่านนะครับ ไปปิดท้ายครับ กับบ้านหลังนี้คุณผู้ชมครับ อยู่ที่บ้านท่าพระอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
ยายๆนั่งเต็มบ้านเลยอะ
มีคนไปบอกต่อๆกันบอกว่านี่เจ้าของบ้านหลังนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีชาวบ้านมีญาติๆเนี่ยมาแสดงความยินดีกันเพียบเลย
เป็นญาติเพียบเลย
แต่พอไปถึงเจ้าของบ้านบอกว่ามาแต่ทำไมอ่ะ ก็เอ้ยรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่เหรอใครบอกไม่ถูก
ว่าที่เนี่ย
ไปลือกันบอกว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
จริงๆอาจจะถูกแต่ญาติเต็มบ้านก็เลยบอกไม่ถูกหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้สิแต่เจ้าตัวบอกว่าเขาไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะแล้วเนี่ยทำไมไปบอกบอกต่อๆกันน่ะ
อ่า เขาลืมมาได้ยังไงต้นทางคือใครก่อน
ไม่รู้เลยสิอ่ะเราไปฟังเสียงนิดหนึ่งครับ
ได้เป็นรางวัลทุกรู้มาจากไหนยังไงบ้าง
บ้านบ้านที่สุกมาซื้อของแล้วก็เข้าไปบอก
อ่า
แล้วก็จับปั่นจักรยานมา
เขาก็เลยบอกต่อต่อกันใช่ไหม
จ้ะ
เขาพูดแบบไหนเขาพูดแบบไหนเขาว่า
บ้านโตถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านบ้านทัพพระ
ไม่ใช่
คืองงอ่ะ
อยากรู้คนต้นทางคนแรกนี่คือใคร
งงเหมือนกันไม่รู้ว่าใครเป็นคนบอกครับและพอชาวบ้านบอกต่อกันอ่ะชาวบ้านหนึ่งไปบอกชาวบ้านสองชาวบ้านสามสี่ห้าเนี่ยมากันหมดเลยครับมากันทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ครับกะว่าเลี้ยงฉลองใหญ่แล้วแต่สุดท้ายพอไปถามเนี่ยนะครับเจ้าของบ้านหลังนี้ถูกหวยเหมือนกันแต่ถูกแค่สามตัว
ค่ะ อ่า
อ่ะก็เลยทำให้ชาวบ้านที่ตอนแรกว่าจะมาแสดงความยินดีกันเนี่ยนั่งคุยต่ออีกแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับบ้านสลายตัวกันไป
เอิกอากันไปโอ้โหฤาษีแปลงสารของจริงจากสามตัวเป็นรางวัลที่หนึ่งได้ไงก่อน
งงเลยอ่ะเออนะ
เออแต่ชาวบ้านเขาจะน่ารักแบบนี้นะเวลาปากต่อปากอ่ะ
อืม
เรื่องก็จะแบบจากเรื่องหนึ่งกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งได้เลย
นะ
นี่นี่คนสามโคกปทุมดูอยู่ปะคะ
เออ
นี่ก็น่ารักมีแต่หมู่ป้าป้าแถวนั้นป้าป้าเยอะ
เออ
ก็จะเมาส์เลยหูหลี่แชร์เขาใส่ทองเส้นเบลเริ่มเลยนะไปเดินแถวสามโคกบ้านงิ้วอะไรเงี้ย
เออ
ดิฉันไม่เคยไปหมายถึงไม่เคยใส่ สร้อยคอทองคำไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลือซะแต่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะมากเลยอะ
อ๋อเนี่ย
ผิดคนแล้วนะคะ
เออนะราศีจับไงเขาก็คงคิดว่าแบบโอ้โหคนเนี้ยน่าจะใช่พี่หลีแชร์แน่นอน
สงสัย
สงสัยนะ
โอ้
เออนะ
ยเมาเป็นตุเป็นตะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักความรวยไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ